ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอโรงเรียนแบบมีลาวา สุดยอดไปเลยนะทุกคน กล้วยทอด2ถุง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่อง Oatsurvival ครับ วันนี้ฮะพี่จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Crazy World Obby ครับผม Crazy อะไร Crazy คือแบบว่ามันแบบ มันสุดยอดมากมันบ้ามากเลยนะครับ World คือโลกครับ ก็คือ Crazy World รวมกันเป็น โลกที่มหัศจรรย์สุดยอดอะไรทำนองนี้ฮะ เป็นโลกที่แบบบ้ามาก <laughs> ครับผมโอเค ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะว่าผมอ่ะจะรอดจากด่านนี้ไปได้ไหมนะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ โอเคตอนนี้ เราก็มาคุยกับ เอ้ยไม่ใช่คุยกับคนนี้ก่อนเลย อะไรเนี่ย The Most Science วิทยาศาสตร์เปิดแล้ว มัลติอะไรเนี่ย มัลติเพอร์เคซี่อะไรสักอย่างไม่รู้นะไปก่อน ไปเลยครับ ตอนนี้ก็มี FCP ฮะตามมามากมายเลย โอเคครับ อันนี้ก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรมของเรานะปกติผมเล่นเนี่ย ไม่ค่อยมีใครมา <laughs> โอเคครับผม แล้วก็ผ่านไปแล้วครับด่านแรกนี่ด่านนี้เจออะไรเนี่ย โอเคมาคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน พวกเรา we made it to the first but how อ๋อ support creator อะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าไม่สำคัญนะไปต่อดีกว่ามันบอกอะไรไม่รู้เกี่ยวกับบ้านนะเจอนี้กระโดดไปเลยครับเทคนิคการมองข้างครับนี่ไง สวย รู้สึกว่าน้องจะเล่นเก่งกว่าผมเลยครับเนี่ย <laughs> โอเคครับอ๋อข้ามมาตรงนี้เลยนะฮะ <laughs> น้องบอกไม่นะพี่ ดูน้องจะเป็นห่วงพี่มากเลยแต่น้องนี่กระโดดตามพี่ไปก่อนเลยอ๋อ อุ๊ยอ้าว ไม่เป็นไรฮะทุกคนมันต้องแบบใช้เวลาแบบเราเพิ่งเริ่มไงนะ ช่วงแรกนี้มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวก่อนนะ ปึ๊บโอเคเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมมาจริงนะทุกคนเมื่อกี้ผมยังแค่แบบหยอกหยอกเฉยๆนี่ ฮึบ โอเคฮึบสวยโอเคครับ ไปกันต่อเลย อุ้ย โดนัทเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยมีอือแล้วหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยอันนี้โอเคเข้ารูไปเลยปุ๊บ สวยครับ สวยพี่สวยครับ ยังไม่แตกนะครับ เฮ้ยแตกไปแล้วนะครับ3ขวาร้ายซ้ายดีนี่ไง เอ้าอ๋อมันเข้าได้ทั้งสองรูนะเอ้ยปกติเมื่อกี้มันจะเข้าแบบบางอันได้บางอันไม่ได้นะ บางอันก็จะแตกนะคนอุ้ย เนี่ยเวลาเราโดดไปแล้วต้องโดดไปถึงนะทุกคนถ้าโดดไปไม่ถึงแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นอู้อย่างนี้นะ อู้กำเมืองนะไม่ใช่ละ อันนี้มันก็เป็นเหมือนอะไรขนมปังเว้ยไส้กรอก ไข่ดาวเบคอน โอเคครับ น่ากินมากเลย พี่โอเด้งอายุเท่าไหร่พี่โอ เอ้ย อายุก็พี่อายุประมาณ23ครับผม โอเคครับ ปึ๊บโดดไปครับง่ายๆชิวๆครับ ขวาร้ายซ้ายดีดีน้องน้องไงดีน้องว่าไงดี พี่ว่าซ้ายแล้วกันอ่ะ ซ้ายซ้าย อ๋อรู้งี้ผมน่าเชื่อน้องแต่แรกก็ดีนะผม เราต้องแบบนี่ไง ดีดูซิว่าใครจะไปแทนเอื้อเอ้ยมีผู้ร่วมชะตากรรมด้วย ถ้าเกิดเจอแบบหลายๆทางเงี้ยเราจะต้อง มีผู้แบบมีเขาเรียกว่าไงมีหลายๆคนอ่ะเพื่อแบบเพื่อช่วยกันจำนะเฮ้ย น้องก็เอ้ย น่ะพอช่วยกันจำแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ไงว่า เราก็รู้ว่าบานไหนเป็นบานไหนบานไหนที่ได้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน โอเคอันนี้ก็ต้องโดดกระโดดใช้เทคนิคการกระโดดนะฮะเพื่อชะลอ ความเร็วนะฮะ โอเคมาถึงด่านนี้แล้ว อะไรเนี่ยเป็นเหมือนอวกาศเลยนะทุกคน โดดแป๊บ ชิวๆครับนี่ไง อันนี้ผมจะไม่เล่นแบบเร็วๆมากนะจะเล่นแบบช้าๆนะเพราะว่ามีน้องๆ FC นะคอยตามเดี๋ยวน้องน้อง FC จะตามกันไม่ทันนะครับถ้าแบบผมเอาจริงอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผมไม่รีบแต่ผมรอแล้ว <laughs> น้องใจเย็นครับ อันนี้มันก็เหมือนแบบเหมือนแมปอวกาศเนาะ มีดวงดาวอะไรมากมายเลย โอเคครับ อะไรวะ ใจดีอ่ะพี่เขารอด้วยครับพี่เป็นคนใจดีครับ ไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวใจยังดีต่างหากนะฮะผม คนมันหล่อไงทุกคน ลงรูไปเลยโอเคครับผมไปรอด่านที่3ก็ได้ฮะ เลเวล3ฟาร์มคืออะไรฟาร์มแกะหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งนะมีไฟด้วย อุ้ย ในนี้อุณหภูมิมันก็จะสูงนะทุกคนมันแบบอากาศมันร้อนมากนะ เราต้องรีบไปจากที่นี่จะดีกว่านะ อุ้ย มีตัวตายตัวแทนแล้วหนึ่งเดี๋ยวไปได้2ทางทางนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยว ไปได้เนี่ยอ๋อไม่ได้ ต้องกระโดดข้ามอันนั้นไปนะทุกคน แล้วเมื่อกี้คือเขาไปกันได้ไงวะ <laughs> แล้วคนนั้นคือมันโดดอ๋อมันต้องมาทางนี้นะทุกคน FC คนนี้เอ้ยอุ้ย เนี่ยไหมแบบเราต้องใช้สมาธินะในการเล่น พูดเยอะไปมันก็ไม่ดีนะสุขภาพก็จะไม่ดีตามไปด้วย แล้วก็ชิ้นส่วนอาจจะแหลกเหลวแบบเมื่อกี้นะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบถ้าเป็นชีวิตจริงนะ แค่เดินเตะไอ้เนี่ยแล้วตายแล้วมัน ไม่ค่อย make sense นะทุกคน เนี่ยต้องกระโดดข้ามไหมฮะเจออะไรที่เป็นสิ่งกีดขวางแบบแปลกๆเนี่ยควรกระโดดข้ามนะ มันจะดีกว่า ฮึบโอเคครับ เดี๋ยวนะเราไปไงอ๋อกระโดดนอกหน้าต่างไว้ปุ๊บโอเค มาเลยน้องๆ อันนี้ผมว่าแนะนำให้กระโดดข้ามไปไม่ต้องเดินอ้อมนะ ถ้าเกิดเจอแบบทางสองทางเงี้ยก็เลือกทางที่มันมีอุปสรรคนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นทางพวกนี้เพราะมันสร้างมาเพื่อแบบว่าให้เรากระโดดข้ามไปนะครับ ไหม ตามทางไปเฮ้ยโอเคเกือบละ น้องคนเมื่อกี้นี่หายไปแล้ว <laughs> โอเคครับโอเคงั้นผมลองค่อยๆอุ๊ย บางครั้งเราต้องไปทางที่มันแบบดูมันยากกว่านะ เห็นไหม ทางนี้โอเค พี่ก็พยายามจะรอแล้วนะทุกคน แต่พี่ก็จะไม่รอดนะ โอเคครับ5 นาทีผ่านไปน้องบอก เราไม่รีบครับผม เราไปกันเป็นทีมนะทีมเวิร์ก พี่โอ๊ต Survivor ต้องการ FC นะ FC ก็ต้องการพี่นะครับผม เราต้องไปพร้อมๆกันนะเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็น Family เป็น Oat Survivor Family ไม่ใช่ละ โอเคครับ อันนี้มันก็เหมือนแบบฝ่าดงหญ้าเอ้ยไม่ใช่ ดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะต้นไม้นะเพียบเลย อันนี้อะไรเนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนฟักทองปะ ไม่รู้ใช่เปล่านะขาวๆล่องหนด้วยฟักทองล่องหน ฟักทองหรือซาลาเปาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างหน่อยนะทุกคนหรือมะเขือเทศหรือเปล่านะล่องหนอยู่ อ้าว อ๋อไปกันหมดแล้วผมโอเคครับ อุ้ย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 เฮ้ย โอเค โอ้ยติดปีกทุกคน การใส่พวกพร้อมพกพ็อปปีกอะไรเงี้ยทุกคนมันก็แบบ มันก็ทำให้เราอาจจะติดได้นะแบบเมื่อกี้ โอเคสบายมากทุกคน เดี๋ยวนะทางนู้นหนอไม่ใช่ไหม ต้องขึ้นไปนี่ทุกคน โอเคครับ พี่ครับ <laughs> เดี๋ยวอ๋อ อุ้ย ปึ๊บ สวยสวยสวยตรงนี้ก็ยากอยู่นะ ปึ๊บ เฮ้ยอุ้ย เนี่ยมันมีแบบเป็นรางบอกพอมีคนตายคนหนึ่งแล้วผมจะต้องตายตามนะมันเป็นราง <laughs> โอเคครับเอ้ยมันว้ามาตรงนี้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เห็นไหมต้องใช้เทคนิคการ double jump ช่วยก็ได้นะก็คือกด spacebar ไปรัวๆเลยครับผม ตรงนี้ต้องใจเย็นๆครับตรงนี้เพราะทางมันเล็กนะ ใจเย็นๆนิดนึงฮะเดี๋ยวก็ถึงครับไม่ต้องรีบร้อนนะ เดินตามทางไม่ต้องรีบร้อนนะ ไม่นะเพื่อนเรามา ไม่ต้องรีบร้อนครับผม นะขวาลายซ้ายดีขวาดีกว่านะทางสว่างก็เป็นทางที่ดีที่สุดสีเหลืองนี่มันก็ไม่ค่อยดีนะ ไฟแล้วหนึ่งโอเค พี่ไปก่อนนะรีบๆตามมานะน้องหนู โอเคครับตอนนี้มาเลเวล4นะฮะ arcade ครับ คืออะไรฮะ arcade ก็คือจะเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ เฮ้ยเฮ้ย ผมจำได้ว่าคุณคืนอันนี้มันต้องกระโดดข้ามปะ เนาะไม้บรรทัด เห็นไหมเราสังเกตว่าถ้าเกิดอะไรที่มันมีแบบ มีเส้นหรืออะไรของขวางให้ข้ามไปแล้วก็ควรข้ามนะ ไม่ควรเดินไปเลยเดินไปเลยมันก็อาจจะเป็นแบบเดสมอลเล่สีแง่แก่แบบเมื่อกี้นะ แบบสีมองเท่งไปแล้วเมื่อกี้ผม เอาไงดีนะไอ้ขวานี่ทางนี้อุ้ย อุ้ยรู้สึกว่ามันพยายามดักผลักเราให้แบบมาที่นึง คนไหนอะไรไม่รู้นะครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับผม อุ้ย เฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไร อ๋อต้องลงไปนะฮะโอเค ไปแล้วอ้าว สงสัยเมื่อกี้กระโดดติดขอบหน้าต่างตายนะฮะเมื่อกี้ ทางนี้ อ้าว <laughs> น้องสามัคคีกันตายมากเลยโอ้ ทางไหนทางนี้พี่นำเองพี่รู้ มา เดี๋ยว น้องไม่มาทีอ่ะ โอ้ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณ3คนนะ ตรงนี้อะไรที่มันแบบเป็นทางให้แบบหลบๆเงี้ยก็ควรแบบ หลบใช่ไหมใช้เทคนิคการกระโดดก็ได้ยากอยู่ อุ้ย มึงนะ เฮ้ย โอเคอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าผม เมื่อกี้ผมไม่ได้เดินชนแล้วนะยังตายได้หรือว่าติดปีกหรือติดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะเฮ้ย <laughs> กระโดดมั่วๆดันผ่านมาได้ทุกคน ตั้งใจดันผ่านไม่ได้ เฮ้ย โหแล้วต้องอ๋อโอเคมางี้เลย อุ้ยเห็นไหม คือแบบปีกนิดเดียวคือเรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย โอ้ยนิดเดียวเอง ต้องรีบกระโดดละ อ้าวโอเคหลุดมาตรงนี้เลยนะครับทุกคน โอเค รู้สึกว่าเดี๋ยวด่าต่อไปผมรู้สึกว่าผมจะต้องไปเอาปีกออกละปีกนี้เป็นปัญหาต่อผมมากเลย ปัญหาต่อชีวิตในการโดดมากเลยทุกคนโอเคไปละ เอาไปลงให้ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวติดกัน เกินไปฮะโอเคเลเวล6ฮะ subway ครับรถไฟ เศร้ามากเลยทุกคน ติดปีก เวลาเดินชนวัตถุอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาปีกออกจะดีกว่าถ้ากระโดดพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ เนี่ยไหมติดปีกแล้ว เอายาก ตอนนี้นะครับพี่ก็คือพี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่นะครับก็คือพี่เอาปีกออกนะฮะ คือประเด็นตรงที่ว่าคือผมอะ เอาปีกใส่ปีกแล้วกระโดดข้ามผ่านไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดนั่นเองนะฮะก็เลยต้องไปเอาปีกออกนะฮะ เรื่องมันเศร้าเลยทุกคนกินข้าวเมาดีกว่าครับโอเค ไหมก็ต้องเอาชุดใหม่เอาเสื้อใหม่มาใส่นะฮะเพราะมันติดปีกครับ เดี๋ยวตอนระหว่างนี้ก็รอ FC ก่อนนะครับผม แบบนี้มันก็จะมีแบบพวกขวดแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าครับโอเคเห็นไหมกระโดดเข้ามาง่ายๆเมื่อกี้กระโดดแบบคือตอนใส่ปีกเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้นี่คือแบบยากมาก ผมเลยต้องไปเอาปีกออก ผมแนะนำว่าให้แบบอุ๊ยถ้าเล่นแบบแนวกระโดดนะทุกคน แนะนำว่าอย่าซื้อปีกนะ <laughs> เพราะมันอาจจะติดได้นะพอติดแล้วมันก็จะแบบมันก็จะยากนะทุกคน เราเห็นวัตถุอะไรแปลกใช่ไหมเราก็กระโดดหลบไปอย่างเงี้ยเขียวๆเนี่ยกระโดดหลบไปอุ๊ย แต่ต้องใจเย็นๆทุกคนไม่ต้องรีบเพราะทางมันเล็กนะ พื้นมันเล็ก พื้นมันเล็ก ก็ผ่านไปโอเค อันนี้ก็รอ FC มาอยู่นะฮะ FC ก็กำลังไล่ๆตามมากันอยู่ครับโอเคเราไปกันเป็นครอบครัวนะ มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันครับผม อันนี้คือแบบผมถือกติผมเลย Oat Survivor Oat Survivor Family ฮะไม่ใช่ละ <laughs> มามันครบยังโอเคงั้นเราไปกันเลยครับ ปึ๊บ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 โอเคนี่เราต้องรีบร้อยให้มันหมดก่อนโอเคเราค่อยไป เห็นไหมใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ ช้าๆครับผม ผ่านก็ไปละง่ายๆฮะ ไม่ต้องรีบเลย โอเค ตอนนี้ก็มาเลเวล7แล้วฮะ full school ทุกคน มาถึงโรงเรียนแล้วโรงเรียนอะไรเอ่ยเนี่ย เห็นไหมเจอสิ่งกีดขวางอะไรก็ต้องหลบนะพวกนี้มันเหมือนกับว่ามันเหยียบได้นะพวกหนังสือพวกเนี้ยที่จริงแล้วเหยียบไม่ได้ทุกคน เหยียบแล้วก็อาจจะไปเฝ้ายมโลกนะ อาจจะไปเยี่ยมยมโลกได้เลยถ้าเหยียบแล้วอ่ะ โอเคตอนนี้เรามาที่ไหนเนี่ยอ๋อห้องเรียนนะ ก็จะมีพวกดินสอปากกาสมุดอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องหลบนะทุกคนมันมีไว้ให้หลบนะต้องหลบ แต่ถ้าเกิดเราเดินเรากระโดดใกล้ๆกันเมื่อกี้เราอาจจะแบบชนกันได้นะ <laughs> ชนกันหัวทิ่มลงไปนอนเดทได้นะทุกคน เนี่ยสีก็กำลังกระโดดตามๆอยู่นะโอเคครับไปต่อ โอเคครับ ปึ๊บลงไป โอเคครับไปต่อเลย <laughs> น้องเนี่ยน้องตามแล้วน้องบอกมาเร็วเอา กระโดดไม่ขึ้นนะทุกคน พอดีรองเท้ามันฝืดนะ พอดีรองเท้าสนิมเยอะนะผมต้องไปขัดสนิมมา ขัดสนิมก่อนนะ โอเค ปึ๊บ อันสุดท้ายนี้ต้องกระโดดแบบไกลๆโอเค ชิวๆครับ อุ้ยนิดเดียวเอง กล้วยมันก็ตั้งอยู่เฉยเราวิ่งไปชนเอง <laughs> เนี่ยผมจะชอบเดินกลับไปทางเก่าอยู่เรื่อยเลยนะ โอเคครับ อุ้ย อันนี้คืออะไรสีเหรอ ถ้าเดินไม่ดีอาจจะสะดุดสีล้มตายได้ฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงก็สะดุดล้มไม่ได้นะต้องเป็นในเกมโรบอกเท่านั้น สะดุดสี่ล้มตาย สะดุดดินสอล้มตายนะทุกคน สุดยอดสุดยอดไปเลยสุโคย ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสบายสบาย โรงเรียนนี้มีลาวาทุกคน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอโรงเรียนแบบมีลาวา สุดยอดไปเลยนะทุกคน กล้วยทอด2ถุง นี้ก็โดดแบบใกล้ๆอ่ะใกล้ๆกับไอ้ตรงนี้มันจะดีกว่า โอเคครับไป เดี๋ยวว่า10ทุกคน the end the end คืออะไรคือจบครับ จบจริงเปล่า จบนี่คือจบอะไรจบชีวิตหรือเปล่าจบเนี่ย ปึ๊บโอเค ปึ๊บมาแล้วทีเดียว อุ้ย ตอนนี้ผมกำลังสลบอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนสลบกันหมดนะอ๋อโอเค พี่ง่วงครับเดี๋ยวพี่ขอนอนหลับแป๊บนึงนะสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวพี่ตื่นแป๊บนึง พี่ง่วง <laughs> น้องบอกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับโอเคถึงแล้วครับ จบแล้วทุกคน ก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับแมปที่มีชื่อว่า Crazy World Obby ครับผม คือโลกที่แสนบ้ามากเลยฮะ Crazy คือแบบบ้าอะไรเงี้ย World คือโลกนะฮะโลกที่แสนบ้านะครับผม ไม่รู้ใช่เปล่านะ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดให้หมดทุกอย่างเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็มารอรับชมกันว่าคลิปต่อไปว่าผมจะเอาอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะฮะผมโอ๊ตโซเวอร์แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบหน้าต่างตายนะฮะเมื่อกี้ ทางนี้ เอา <laughs> น้องสามัคคีกันตายมากเลยโอ้